วิดีโอครับวิดีโอ วิดีโอติดครับ
มาโดน จิต มาโดน ใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือ เราไม่เฝ้ารำหา
พี่ผู้หญิงเสื้อดำพี่ผู้หญิงเสื้อดำ
หรือแค่เพียงแต่แลตา อยู่อุราให้ลง ลำพองหรือแค่เพียงแต่แลตา อยู่อุราให้ลง ลำพอง
จบเลย
สงสารใจ ฉันบ้าง วันอย่าสางรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
ปรบมือให้ตัวเองทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่า งานนี้ สำเร็จไปไม่ได้ถ้าขาดพวกเราคนใดคนหนึ่งนะครับฮะ กราบขอบพระคุณนะครับ พวกเรารักครูมนัสนะครับ
ถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสาม รับพันหนึ่งสองสามขอบคุณมากครับ
จับคนไม่แบมือ จับคนไม่แบมือ
ว่ากันจะเมษานี่เขาก็จะกลับมาลืนนี่แล้ว ดีนะ